เด็กๆที่ชอบเปิดภาพดูคนเดียว เป็นไหม <laughs> บ้านไหนเป็นบ้าง บ้านไหนเป็นกดหนึ่งมาหน่อย <laughs> ไม่ให้อ่านให้จะเปิดภาพดูคนเดียว จะเปิดภาพดูคนเดียวนะคะ เปิดภาพดูคนเดียวแบบนี้พึบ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 แล้วก็ไปเจอหน้าที่ตัวเองชอบ เราก็ สนใจเท่าที่ลูกสนใจค่ะ หน้าที่ตัวเองชอบ เช่น ไปเจอเจ้าหมาป่าแบบนี้โอ้เจ้าหมาป่ามาแล้ว หมาป่าจะมากินนกหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่หันมามองเรา เราก็อาจจะใส่เสียงเพิ่มขึ้นแฮ่ข้าเป็นหมาป่า ข้าจะมากินเจ้า แล้วก็ไปจักกะจีกัน จักกะจีก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วก็เล่นกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่หนังสืออีกแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เขาอย่าลืมว่าความสำคัญคือ เราและลูกจะต้องมีการโต้ตอบกันกลับไปกลับมาได้ดี ลูกจะต้องสนใจเรา เราจะต้องอยู่ในสายตาลูกทุกครั้งนะคะ เล่นที่ลูกสนใจเล่นที่ลูกสนุกนะคะ การอ่านนิทานถ้าเขาจดจ่อได้ไม่ดีในช่วงแรกๆ เราก็อ่านแล้วก็มีการเล่นร่วมนะคะ มีการเคลื่อนไหวตัวร่วมนะคะ แล้วก็สนุกร่วมกัน แล้วก็มาอ่านต่อแบบนี้ก็ได้นะคะจด เขาเรียกว่า ทีละจุดเนาะเชื่อมจุดค่อยๆเชื่อมให้นะคะ ลูกก็จะสนใจหนังสือและจดจ่ออยู่กับหนังสือได้ดีขึ้นนะคะ